สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับการรีวิวรถสวยๆนะคะ กับจินนี่ที V แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะคะมีรถสวยๆมานำเสนอเลยนะคะ เป็น Isuzu All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมปี สิบห้า นะคะ แต่ว่าจดซื้อเอ่อเป็นปี สิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณภาพป้ายแดงกันไปเลยนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ เหมือนกับท่านซื้อรถใหม่ป้ายแดงกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะจ๊ะ แต่งสเกิร์ตรอบคันสวยงามเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายนะคะ สติกเกอร์นะคะ หล่อๆแบบนี้เราก็ติดให้นะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เราจัดไว้ให้ท่านเลยนะคะ สติกเกอร์หล่อๆรอบคันเลยนะจ๊ะสำหรับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power คันนี้นะคะ จากปกติราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะคะ อ่า คลิปนี้นะคะจะเหลือที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าจ๋า คันนี้จะผ่อนสบายๆเลยนะคะ ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ การันตีเลยนะคะว่าคันนี้ใหม่แกะกล่องจริงๆนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนนะคะ อ่า มุมไหนซอกไหนมุมไหนนะคะ รับรองได้ว่ายังไม่ได้ผ่านการใช้งานอย่างแน่นอนนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า สำหรับคันนี้นะ คุณภาพรถ อ่า มือหนึ่งเลยนะจ๊ะ แต่ท่านซื้อได้ในราคารถมือสองนะคะสำหรับ Isuzu All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ โฉมตัว S นะจ๊ะ คันนี้นะ ภายในกว้างนะคะเป็นตัว Smart Cab นะ เรื่องเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกติเลยนะจ๊ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ ผู้รับเหมาทำงานอาชีพอิสระต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาซื้อรถกับเราได้เลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ส่วนรายได้ก็สองเท่านะคะ ของค่างวดนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าที่ อ่า มีรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคันนี้นะ คันนี้จะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าท่านได้ อ่ะ เครื่องชุดแต่งครบรอบคันอย่างแน่นอนเลยนะคะ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านมากมายเลยนะคะ ของแจกของแถมลดราคากันมากมายเลยนะจ๊ะ รถทุกคันนะคะ รับประกันหลังการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ เรารับประกันให้นาน สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตรถคันสวยๆนะคะ โปรนี้มีค่าน้ำมันฟรีให้ หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ